ถึงเรื่องการทำบุญ เมื่อวานนี้พระอาจารย์ได้มีโอกาส รับนิมนต์ ไปที่บริษัทของโยมเพื่อน โยมเพื่อนท่านนี้เคยเป็นเพื่อนตั้งแต่สมัยเรียนมหาวิทยาลัย นะจบจากมหาวิทยาลัยมาแล้วประมาณ สามสิบสอง ปีนะครับ พระอาจารย์จบมหาวิทยาลัยปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เพื่อนคนนี้บอกว่าพระอาจารย์ โยมเนี่ย ไม่นับถือพระ เพราะโยมนั้นเคยนิมนต์พระมาที่บริษัทมาที่บ้านทำบุญแล้ว โยมรู้สึกไม่เลื่อมใสเลยว่างั้น นะพระอาจารย์ นะมีคำถามหลายอย่างที่ที่โยมนั้นอยากจะถามก็เลยขอนิมนต์มาที่บ้าน วันนี้ นะคงจะเป็นการทำบุญกับพระ ที่เรียกว่าไม่มีศรัทธาเท่าไหร่เลยพระอาจารย์ว่าอย่างนั้น ถือว่าพระอาจารย์นั้นเป็นเพื่อน อยากจะถามว่า เราทำบุญไปทำไมว่าอย่างนั้น พอพระอาจารย์ไปถึงบริษัทก็เป็นบริษัทที่ เลี้ยงปลาสวยงามแต่เป็นปลาสวยงามแบบ ปลาเล็กปลาเอ่อปลาพื้นบ้านนะครับเช่นปลากั้งโยมรู้จักปลากั้งหรือเปล่า ปลากั้งคือเป็นปลาช่อนที่อยู่ตามลำธารแต่ตัวมันสีเขียวๆตัวมันไม่โตนะครับตัวเท่านิ้วโป้งนี่แหละ ปัจจุบันเนี่ยต่างชาติเนี่ยเขาอยากได้ปลาพื้นบ้านของไทยเนี่ยไปเลี้ยง ก็เลยถามว่าอะไรคือบุญว่าอย่างนั้น ทีนี้พนักงานเนี่ยอยู่ในบริษัทนั้นก็มีเป็นสิบคนส่วนมากก็จะเป็นคนพม่าคนมอญแต่ฟังภาษาไทยรู้เรื่อง แล้วก็เลื่อมใสในพระพุทธศาสนา เห็นพระมาก็ทั้งกราบทั้งไหว้งดงาม ส่วนเจ้าของบริษัทคือเพื่อนกันเนี่ยบอกว่า ไม่ศรัทธาเลยว่างั้นทำไมเหรอว่างั้นก็บอกว่าปีที่แล้วนิมนต์พระมา บางทีเห็น อาการของพระคุณเจ้าเนี่ยไม่สำรวมก็เลยไม่ไม่เลื่อมใสเลยอยากจะถามว่าเราทำบุญไปทำไม พระอาจารย์ก็เลยต้องอธิบายว่าคำว่าบุญ อันนี้อธิบายแบบง่ายๆ คือความสะอาด บาปคือความสกปรก บุญ นะเหมือนกับ เราเองนั้นมีบ้านที่สกปรกก็แปลว่าบาป บ้านที่สะอาดเหมือนเราเข้ามาในวัดศรีรัตนธรรมารามเนี่ยสะอาดสะอ้านไม่เห็นขยะมีแต่ดอกไม้สวยงาม จัดเป็นระเบียบเรียบร้อยอันนี้บุญ แต่บุญนั้นหมายถึงความสะอาดของใจ มีวิธีการทำบุญ สิบอย่างเหมือนพระท่านเจ้าคุณท่านบอกว่าบุญกิริยาเนี่ย ดังต่อไปนี้นะทำแล้วใจสะอาดหนึ่ง การสละ สิ่งของ เรียกว่าการให้ทานเหมือนเมื่อเช้าโยมใส่บาตรตักข้าวหนึ่งช้อนนิมนต์เจ้าข้าแล้วก็ใส่ลงไปในบาตร อันนี้คือการสละความเป็นเจ้าของ พอใจสะอาดเนี่ย มันจะโล่งโยม พอเข้ามาในวัดศรีแล้วโล่งใจ นั่นแปลว่าบุญ แต่ถ้าหากว่าอึดอัดสกปรก แม้กระทั่งร่างกายเราสกปรกเหมือนกันไปเล่นกีฬามา มันอึดอัด แต่พอชำระล้างอาบน้ำอาบท่าแล้วมันโล่งมันสบายอย่างไร ใจที่สะอาดก็โล่งอย่างนั้นพอได้ถวายสังฆทาน ได้ใส่บาตรแล้วโล่งใจนั่นคือบุญ อย่างที่สองรักษาศีล ศีลนั้นคือปกติของคนดีไม่ทำร้ายเบียดเบียนคนอื่น ไม่ไปตีหัวคนอื่นคนอื่นก็ไม่มาตีหัวเราเราเลยสบายใจโล่งใจ นะใจของเราก็สะอาด ไม่ไปลักขโมยของคนอื่นคนอื่นก็ไม่ลักขโมยของเราอย่างนี้เราก็สบายใจ การรักษาศีลจึงเป็นบุญอย่างหนึ่ง อย่างที่สามคือการทำสมาธิพระอาจารย์หลวงพ่อบอกว่าการทำสมาธิเนี่ยเป็นการเสริมสร้างพลังจิต แต่รู้ไหมว่าการทำสมาธินั้นคือการทำจิตให้นิ่งๆคือจิตของเรานั้นตั้งอยู่ที่ใดที่หนึ่งสมมติว่าจิตของเราหรือใจของเราเป็นเหมือนแก้วน้ำที่ขุ่นมัวบาปบาปนะใจขุ่นมัวแล้วเอาแก้วน้ำมาตั้งอยู่ที่ใดที่หนึ่งที่เดียวไม่เคลื่อนไปเคลื่อนมา ใจที่นิ่งนั่นแหละทำให้ใจของเรานั้นตกตะกอนลงไปจากใจขุ่นก็กลายเป็นใจที่ใสสะอาดได้การทำสมาธิจึงเป็นบุญอย่างหนึ่ง อย่างที่สี่บุญคือการช่วยเหลือ กิจการงานผู้อื่น เช่นช่วยเก็บกวาดข้าวของที่รกอย่างเงี้ยช่วยยกเก้าอี้ช่วยเหลือ ผู้สูงอายุข้ามถนน การช่วยเหลือผู้อื่นงานสาธารณประโยชน์ก็ทำให้เรารู้สึกสบายใจโล่งใจ นี่อย่างที่สี่ อย่างที่ห้าคือการอ่อนน้อมถ่อมตน รู้จักสัมมาคารวะ เดินเข้ามาวัดศรีปุ๊บไม่รู้จักว่าเป็นใครแหละเห็นว่าเป็นผู้สูงอายุสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เนี่ยอย่างเด็กๆที่มาวัดเนี่ย สวัสดีค่ะน่ารักคนไหนอ่อนน้อมมือไม้อ่อนคนนั้นรู้สึกสบายใจโยมเคยไปบ้านญาติเวลามีงานเนี่ย ลืมไหว้ป้า ลืมไหว้คุณลุงรู้สึกอึดอัดไหมไหว้ฉันลืมไหว้ทำไงดีเขินจะไปไหว้ทีหลังก็เขินเจอหน้าแล้วเอ๊ะคนนี้คุณคุณลืมยกมือไหว้เอาอย่างนี้กันแล้วกันรู้จักไม่รู้จักเวลาไปบ้านญาติ ทำมืออย่างนี้เข้าไว้ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเอาอย่างนี้เลย เหมือนนักมวยโยมเคยเห็นนักมวยเวลาขึ้นเวทีไหม นะไหว้รอบทิศเลย แล้วรู้สึกเป็นบุญสบายใจคนไหนอ่อนน้อมคนนั้นก็น่ารัก อย่างนี้ ต่อไปข้อที่หก บุญเกิดจากการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลเนี่ยหลังจากเราทำความดีแล้ว เราก็จะส่งความดีนี้ไปให้ ผู้อื่นเช่นผู้ที่ล่วงลับไปแล้วญาติสนิทมิตรสหาย เปรียบประดุจเหมือนกับส่งความปรารถนาดีหรือโอนตัวเลขบัญชีในธนาคารไปให้กันอย่างนี้แหละปรุงปรุงอย่างนี้พอบอกเลขมาบัญชีธนาคารไปแล้วก็โอนไปเลยการโอนอย่างนี้แหละเรียกว่าการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล บางท่านก็ส่งความคำอวยพรป่าบางทีก็สวัสดีวันจันทร์สวัสดีวันอังคารอย่างนี้เคยเห็นบ่อยๆเป็นการส่งความปรารถนาดีให้กัน ต่อไปการอนุโมทนา คือการที่ยินดีในความดีของผู้อื่นว่าอู้ไปไหนมาหรือไปวัดศรี เขาก็บอกอุ้ยโมทนาบุญด้วยนะ การยินดีกับความดีของคนอื่นเนี่ยทำให้เราไม่เกิดความอิจฉาริษยาหรือหมั่นไส้ใคร เห็นเขาได้ดีเขาโชคดี เราก็ยินดีด้วย ทำให้ใจของเรานั้นสะอาดโล่งใจนี่คือข้อที่เจ็ด ส่วนข้อที่แปดคือการได้ฟัง เรียกว่าฟังธรรม ได้ฟังในสิ่งที่ไม่เคยฟังมาก่อนอุ้ยมาวันนี้โชคดีจังเลยได้ฟัง ว่าบุญคืออะไรบุญคือความสะอาดบาปคือความสกปรก ได้ฟังสิ่งที่ไม่เคยฟังมาก่อนเลยทำให้เกิดความรู้ นะ และ บางสิ่งนั้นฟังมาแล้วพอฟังซ้ำเลยเข้าใจลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นและการฟังนี่แหละอาจจะทำให้บรรลุธรรมได้ด้วย อย่างที่เก้า คือการได้ฟังธรรมะมาแล้วแล้วจดจำ จากนั้นก็เอามาทบทวนในใจของเราโอ้ บุญแปลว่า ใจสะอาดใจใสเป็นบุญใจขุ่นเป็นบาปเพราะฉะนั้น การที่เรานั้นให้อภัยก็เป็นบุญ แต่การที่เราโกรธเราหงุดหงิดเราเศร้าหมองเรางอนเนี่ยมีงอนด้วยนะอันนี้บาป นะเคยงอนไหมเนี่ยนะ หงุดหงิดบาป อย่างนี้นะ เพราะฉะนั้น ต้องปล่อยวางนะ let it be let it be ปล่อยมันไปมันจบไปแล้วต้องพูดคำนี้แล้วบุญก็เข้ามา และบุญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดโยมเอ๋ย คืออะไร คือการ รู้โลกตามความเป็นจริงคือความรู้นั่นเอง เราเห็นโลกตามความเป็นจริงว่าโลกนั้นประกอบไปด้วยอะไร โลกนั้นประกอบไปด้วยสองสิ่งคือของจริงและของปลอม อันนี้คือความรู้ ของจริงคือของที่ไม่ได้เกิด มีมาแล้วแต่เดิมและจะมีอยู่ตลอดไป ส่วนของปลอมนั้นมีลักษณะคือมีการเกิด โยมอะไรบ้างมีการเกิดเช่นหมาน้อย ลูกปลาต้นไม้ตึกรามบ้านช่องความโกรธก็เกิด สิ่งนี้เรียกว่าสังคตะธรรมหรือสังขาร เป็นของปลอมโยมเพราะเกิดขึ้นผันแปรแล้วก็สลายไปอนัตตาไม่มีตัวไม่มีตนเป็นของว่างเปล่าไม่มีอยู่จริง เพราะฉะนั้นโลกทั้งหลายนั้นจึงประกอบไปด้วยของปลอมทั้งสิ้น ต้นไม้ก็ปลอมคนก็ปลอม อารมณ์ความโกรธความรักความภาคภูมิใจปลอมหมดไม่มีอยู่จริง ถ้าเราเห็นจริงอย่างนี้เราก็ไม่ไปเสียใจกับของปลอม เมื่อของปลอมแตกสลายไป ได้ยินข่าวว่าคนนั้นตาย คนนั้นตึกถล่มเราก็บอกว่าโอ้ของปลอมได้สลายไปแล้วไม่มีอยู่จริงเป็นของว่างเปล่า เราไม่ต้องไปเสียใจหรอกเพราะต้องเกิดอยู่แล้ว ส่วนของจริงนั้นพระพุทธเจ้าตรัสว่ามโนปุพพังคมาธัมมา มโนเศรษฐามโนมยา แปลว่า ใจนั้นมีมาก่อนไม่ได้เกิดนะมีมาแล้ว เป็น original เป็นของที่มีมาแต่เดิม มโนเศรษฐาใจนั้นประเสริฐสุดใหญ่ที่สุดมโนมยาสรรพสิ่งทั้งหลายในโลกนั้นสำเร็จได้ เพราะใจใจเป็นคนสร้าง ดังนั้นใจจึงมีมาแล้วแต่เดิมและจะมีตลอดไป สิ่งที่เรียกว่าของจริงนั้นมีเพียงสิ่งเดียวเท่านั้นคือใจของเรา พวกเราทุกคนมีใจกันทุกคน เราเอาใจมาด้วยเรายังไม่สิ้นใจ ใจนั้นจึงเป็นสิ่งที่ควรรักษาเป็นของที่สำคัญที่สุด เราจึงรักษาใจของเรานั้น ให้สะอาดเป็นบุญ ห้ามไม่ให้ใจของเราขุ่นเด็ดขาด ทำได้อย่างถาวรใจของเราจะโล่งเบาสบายและมีความสุข ดังนั้นตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปขอให้ทุกคนเป็นคนที่เอาแต่ใจ นะ กลับไปที่บ้านบอกสามีว่าเธอต่อไปนี้ฉันจะเอาแต่ใจนะอย่างนี้นะ แต่เป็นคนที่เอาแต่ใจที่สะอาดใจสกปรกไม่เอาเลย และความรู้นี่แหละทำให้เราแยกแยะสิ่งต่างๆว่าของไหนของจริงของปลอมของปลอมมันต้องแตกสลายอยู่แล้วไม่ต้องไปเสียใจความเสียใจความภาคภูมิใจต่างๆล้วนแล้วแต่เป็นสังขารเป็นสังคตธรรม ใจของเราไม่ได้เกิดและไม่ได้ตายเรียกว่าอมตะ โยมคำว่ามตะแปลว่าตาย อะแปลว่าไม่ อมตะคือไม่ตาย ดังนั้นพวกเรามีของจริงอยู่จงรักษาไว้ให้ดีแล้วจงหาวิธีการชำระล้างใจให้สะอาดอยู่เสมอด้วยการทำทานด้วยการรักษาศีลด้วยการทำสมาธิด้วยการช่วยเหลือกิจการงานด้วยการอ่อนน้อมถ่อมตนด้วยการโมทนาบุญกับคนอื่นด้วยการฟังธรรม ด้วยการทบทวนธรรมะในใจของเราแล้วก็แนะนำธรรมะให้ผู้อื่นบ้างนะและ ให้รู้อยู่ตลอดเวลาตามความเป็นจริง ธรรมะในวันนี้ก็เห็นสมควรแก่เวลา แล้วจะได้รู้ว่าทำบุญไปทำไมทำบุญเพื่อชำระใจให้สะอาดแล้วจะได้พบกับความสุขขอบุญกุศลของญาติโยมทั้งหลายที่ได้บำเพ็ญมา จงเป็นพลวะปัจจัยให้ญาติโยมทั้งหลายได้ประสบแต่ความสุขความเจริญจงทุกท่านทุกคนเทอญเจริญพร
สาธุ